กลุ่มผู้หญิงรวมพลังกลางห้างรุมจับหัวขโมยสาวนุ่งสั้นรปภ.เดินมาพูดประโยคเดียวเหวอกันหมดทั้งวงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะซึ่งเปิดเผยคลิปวิดีโอเหตุการณ์ระทึกนะคะและก็ถูกแชร์เป็นประเด็นที่ถกเถียงดุเดือดบนโซเชียลมีเดียค่ะเมื่อมีกลุ่มหญิงสาวกลุ่มหนึ่งนะคะได้รวมพลังจับหัวขโมยผู้หญิงภายในศูนย์การค้าแต่ละคนต่างมุ่งมั่นพยายามจับขโมยหญิงรายนี้อย่างสุดความสามารถกระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชายเดินมาถึงและพูดประโยคนึงทำเอาหลายๆคนตรงนั้นตะลึงงันกันไปหมดเลยทีเดียวเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าในมงก๊กย่านช้อปปิ้งยอดนิยมในฮ่องกงค่ะโดยคลิปเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ไปในหลายแพลตฟอร์มออนไลน์ในชื่อว่าสาวนักสู้ MMA ในมงก๊กตามข้อมูลจากผู้โพสต์ระบุนะคะว่าหญิงสาวในชุดกระโปรงสั้นสีเทาถูกจับได้ว่าขโมยสินค้าชิ้นหนึ่งในร้านจากนั้นจึงมีผู้หญิงประมาณ 3-4 คนรวมถึงเจ้าของร้านได้เข้าไปช่วยรุมจับสาวหัวขโมยรายนี้โดยกดตัวเธอลงกับพื้นจนไม่สามารถดิ้นหนีไปได้จากนั้นประมาณไม่กี่สิบวินาทีต่อมามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทางศูนย์การค้าเดินเข้ามาตรงจุดที่เกิดเหตุโดยที่ยังไม่ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขากลับบอกว่าเฮ้ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเธอไปก่อนที่ทางเจ้าของร้านจะตะโกนสวนกลับมาว่าปล่อยได้ยังไงถ้าปล่อยก็เท่ากับปล่อยขโมยไปทางรปภ.รายนี้จึงตอบกลับว่าไม่ได้ไม่มีเหตุผลที่คุณจะประชาทัณฑ์ในทางที่ผิดถ้ามีคนขโมยของก็เรียกตำรวจหลังจากนั้นจึงเกิดเป็นการโต้เถียงขึ้นระหว่างกลุ่มหญิงสาวที่รวมพลังกันจับขโมยกับทางรปภ.ที่ยืนกรานจะไม่ให้มีการใช้กำลังเกิดขึ้นหลังจากผ่านไปสักพักทางรปภ.ก็ยอมรับความผิดพลาดของตนโดยได้กล่าวขอโทษบอกว่าฉันไม่รู้ฉันขอโทษก่อนที่จะมีรปภ.หญิงอีกคนเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์หลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในวงกว้างก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์โดยส่วนหนึ่งไม่พอใจกับพฤติกรรมของรปภ.ชายรายนี้กล่าวทำนองว่ากลุ่มผู้หญิงช่วยกันจับขโมยอย่างยากลำบากรปภ.เดินมาไม่ทำอะไรยังไม่พอยังไปสั่งให้พวกเธอปล่อยหัวขโมยไปหน้าที่ของรปภ.คืออะไรดูเหมือนว่าเขาจะไม่เข้าใจ อย่างไรก็ตามชาวเน็ตอีกส่วนแสดงความคิดเห็นว่ารปภ.ชายรายนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดระบุว่าถึงแม้เธอสาวกระโปรงสั้นจะขโมยของไปแต่ผู้หญิงพวกนั้นไม่ใช่ตำรวจพวกเธอไม่มีสิทธิ์ใช้กำลังหรือความรุนแรงเข้าจู่โจมเช่นนี้แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้เข้าไปโต้แย้งว่าพลเมืองมีสิทธิ์ช่วยจับโจรต่อมาทางตำรวจฮ่องกงได้เปิดเผยรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเวลาประมาณ 14:50 น.ของวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาหญิงเจ้าของร้านกล่าวว่าสินค้าราคา130 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือราวๆ600 บาทถูกหญิงสาววัย 21 ปีขโมยไป จึงได้มีการเข้าจับกุมตัวเอาไว้ ซึ่งตามกฎหมายฮ่องกงกำหนดว่าประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์ในการจับกุมบุคคลใดก็ตาม ที่มีเหตุผลอันควรสงสัยว่าเป็นอาชญากรได้ โดยไม่ต้องมีหมายจับ ซึ่งรวมถึงบุคคลที่กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ที่อาจจะมีโทษจำคุกสูงถึง 10 ปีเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ